Reloading. Second.
The safe zone is shifting.
Enemy hit. Reloading. Second.
เอาสิ
Unstoppable!
ผมจะลองพยายามดูนะ
Reloading. Second.
skin ทองอะครับ อ๋อ skin พวกนั้นไม่ล็อกอยู่แล้วครับผม
Speedy bomb to go. Reloading. A second. Enemy hit. Taking fire. The whole team
They want to throw hands?
จะไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ร่ำรวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ตรงนี้ของดีๆเยอะจังวะ อ้าว หมด skin เหรอครับ คือหลังจากที่ใส่ skin แล้วมันใส่ของแต่งไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ คือตัว skin อ่ะมันจะล็อกเอาไว้ครับ มันจะล็อกรูปลักษณ์เฉยๆครับ แต่ของแต่งมันยังอยู่เหมือนเดิมครับ ของแต่งที่เราใส่อ่ะ รูปลักษณ์ไม่เปลี่ยนครับ ถ้าเราใช้ skin อ่ะ ถ้าเราใช้ skin นั้นอ่ะ มันจะเป็นตามรูปลักษณ์นั้นครับ แต่ว่าของแต่งใช้ได้ปกติเลยครับผม มันล็อกแค่รูปลักษณ์ครับ มันไม่ได้ล็อกของแต่งครับ มันไม่ได้ล็อกพวกอ c เซสซอรี่อะไรต่างๆ พวกนั้นไม่ได้ล็อกครับผม คืออย่างเช่นว่า ปืนเนี่ย รูปลักษณ์ของมันอะ skin เนี่ย skin สมมติ skin ทองเนี่ย มันไม่ได้ใส่เก็บเสียงอะแต่ตอนเราแต่งอะเราใส่เก็บเสียงไปด้วย เวลาเรายิงอะปืนมันก็จะเป็นเก็บเสียงครับ
Enemy hit. Yo, I got one.
Mega kill!
มันล็อกแค่รูปลักษณ์ครับผม รูปลักษณ์ของอาวุธเฉยๆครับ รูปลักษณ์ของของเฉยๆมันไม่ได้ล็อกไอ้นี่
Reloading.
ไม่ได้ล็อกอุปกรณ์
Reloading. Second.
The safe zone is shifting.
Enemy hit. Reloading. Second.
เอาสิ ตายคารถไปเลยครับ นี่จะขับรถมาชนขับมาตรงๆนี่ก็ เสด็จสะเดาหมดแล้วครับผมพี่น้อง
I'm all fired up.
Wicked sick!
Taking fire. They want to throw hands?
Double kill. Godlike.
Reloading. A second.
Triple kill. Godlike.
หมดไปเลย เก็บให้หมดไปเลย
Reloading. A second. Enemy hit.
ตัวนี้น่าจะบอทครับ
I'm all fired up.
Godlike.
Reloading. A second.
นี่มีบอทมาให้เรายิงมั่ง
Loadout called in. Support called in. The safe zone has been redefined.
มีตัวอยู่ใกล้ๆด้วยเหรอ โอ้โอ้
I'm all fired up.
Godlike.
Reloading. A second.
คนเล่นเยอะไหมครับเยอะนะเกมนี้ผมว่าคนเล่นเยอะนะ อุ้ยอุ้ย
Graffiti bomb to go. Enemy. I'm all fired up.
Godlike.
Reloading. A second. Graffiti bomb to go. Reloading. A second.
Godlike.
Taking fire. They want to throw hands?
Loadout airdrop incoming.
Reloading. A second.
ถอยก่อน ถอยก่อน
The safe zone is shifting.
I'm all fired up.
Godlike.
กูเกือบตาย
Using bandage.
ดีว่าเราเป็นเกาะเราดีกว่าไม่งั้นเราตายไปแล้วเนี่ย
Taking hits. I need help. Enemy hit. Graffiti bomb to go. Reloading. A second. I got the whole team wiped.
Godlike.
Using first aid kit.
ปั๊มยาก่อนเลย
I'm all fired up.
Godlike.
Reloading. A second.
ฟูเป่าปากครับฟู่
Request a call for UAV.
UAV support called in.
โอ้โหเพียบเลยรอบตัว อุ๊ยสไน
The safe zone has been redefined.
ไหนว่าตัวสไนอ่ะ
Enemy hit. Graffiti bomb to go.
The safe zone is shifting.
Reloading. A second.
หืมไม่เอ้ยไม่ตาย
Reloading. A second. Taking hits. I need help.
Godlike.
จุกดีกันจำนับ พวกคันนี้
Graffiti bomb to go. Reloading. A second.
The safe zone has been redefined.
เหลือ4คนสุดท้ายว่ะ
Graffiti bomb to go.
The safe zone is shifting.
Reloading. A second.
Enemy hit. Reloading. A second.
เอ้า
I got the whole team wiped.
Godlike.
แฮมเฉย เช็ดแค่ เชี่ย โคตรยังเดือด เอาจัด <laughs> สุด อูมันครับมันบอกแล้วเกมนี้มัน